สวัสดีค่ะ วันนี้บริษัท Property Advantage จะพาไปชมที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ มีขนาดพื้นที่ 21 ไร่ 75 ตารางวานะคะ ขายต่ำกว่าราคาประเมินและยังปรับลดราคาพิเศษด้วยนะคะ เหลือเพียง 15 ล้านบาทค่ะ จากราคาเดิม 16 ล้าน5แสนบาทค่ะ มีขนาดหน้ากว้าง 249 เมตรนะคะ ลึก 200 เมตรค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสมอโคนอำเภอบ้านตาก จังหวัดตากค่ะ ทำเลดีมากๆเลยนะคะ เพราะอยู่ติดถนนพหลโยธินค่ะ ถนน4เลน สายลำปางตากนะคะ อยู่ก่อนถึงตัวเมืองตากเพียง 10 กิโลเมตรนะคะ ด้านหน้าติดถนนลาดยางค่ะ ด้านหลังเป็นเนินวิวสวยเลยนะคะ และด้านข้างยังติดคลองแม่ปะแหนะด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับการทำเป็นโครงการที่อยู่อาศัยค่ะ หรือห้องพัก รีสอร์ท ค้าขายทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อน หรือจะทำโครงการอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ดินอยู่ในเขตพื้นที่สีเขียวนะคะ เป็นประเภทชนบทและเกษตรกรรมค่ะ บรรยากาศดีมีต้นไม้ใหญ่เป็นธรรมชาตินะคะ การเดินทางสะดวกและยังอยู่ใกล้แหล่งชุมชน สาธารณูปโภคครบครันเลยค่ะ และยังมีน้ำประปาไฟฟ้าให้พร้อมใช้งานด้วยนะคะสำหรับราคาขายปรับลดราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียง 15 ล้านบาทค่ะ คิดเป็น 1,770 บาทต่อตารางวานะคะ ลดราคาลงมาจากเดิม 16 ล้าน5แสนบาทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจทักหาเราตามเบอร์ในคลิปได้เลยค่ะ
Rippling with ease. Heartbeat sink into.